สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็น้องกันก็ยังอยู่กับบางขุนพรหมนะคะ รอบนี้เป็นพิมพ์อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นบางขุนพรหมของปู่ลำปาง
ค่ะ
นะครับ
เขาเรียกว่า หลวงพ่อจอมพลภาส
ค่ะอันนี้
บูชาไปขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้เปิดกุ สองพันห้าร้อย ที่จำพลประภาสบูชาขึ้นไปไว้ที่ ที่คุ้มที่ลำปางนะคะ ที่หมู่บ้าน ตามฤดู ที่จอมพลประภาสอยู่ณตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นลูกหลานแล้วนะคะ ก็กันก็ได้มาตอนนั้นที่ได้มาก็ยังเป็นในส่วนของคุณหญิงสวัยยังถือครองอยู่นะคะ ตอนนั้น อันนี้ก็กันก็จะเอาในส่วนของพิมพ์ ปกโพ มาให้กับ
คือ Phra Somdej บางขุนพรหมนะเป็น Phra Somdej ที่มี พระ Wat Rakhang
อือฮึ
ที่ถูกนำไปฝาก
กรุ
กลกหลายแม่พิมพ์ หลาย ไม่ว่าเป็นเจพิมพ์เจดีย์บางเอพิมพ์ปกโพ
หลาย โพเจดีเส้นด้ายพิมพ์ใหญ่นะคะ
อ่า ใช่
หลายๆพิมพ์
ฐานแซมฐานคู่มีทั้งนั้นแม้กระทั่งพิมพ์เจ็ดชั้นหกชั้นก็ยังมี
อือฮึ หกชั้นก็ยังมี
นะครับ ซึ่ง บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่า พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมน่าจะมีเยอะแม่พิมพ์ขนาดนี้
อืม
นะครับ
จริงๆเยอะมากนะคะ ในในส่วนของตอนนี้ประวัติที่ที่เรายังหาได้ในส่วนของบางขุนพรหมเนี่ยยังมีที่วัดใหม่อมตรสนะคะ แต่ละพิมพ์ แต่ละบล็อก แต่ละเนื้อหายังมีอยู่นะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกับที่การถือครองนี่แหละ เพราะว่าชุดนี้กันไปตรวจสอบกับท่านเจ้าวาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งที่การนำมาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ปกโพเมื่อคราวที่แล้วเป็นพิมพ์เส้นด้ายเนาะเดี๋ยวก็มาดูในเดี๋ยวการจะให้อาจารย์พลอธิบายในส่วนของ พิมพ์นี้นะคะ
พิมพ์ปกโพนะฮะก็มี หลายแม่พิมพ์เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
หนึ่ง
แม่พิมพ์หนึ่ง
หนึ่งในแม่พิมพ์
นะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าโพกี่เม็ดเพราะว่ามีที่ผูกลงไปเกาะจับติด
อือฮึ
แต่ก็มีความ งดงามคลาสสิกนะครับ พิมพ์ปกโพ นะอันดับแรกเราต้องดูตรงการนั่ง นะฮะ บางพิมพ์ ก็คล้ายๆกับ พิมพ์เกศบัวตูม มีการนั่งเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ ที่กูองค์นี้ก็ใช้ได้นะฮะเพราะว่าติดพองาม ตาม ซอกแขนตามข้างแขนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว เพราะว่า ทำด้วยปูนเปลือกหอยส่วน
ส่วนใหญ่
เป็นส่วนผสมหลักเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับปุก็พอสมควรเนาะ
ตอนนี้ก็เส้นสายสมบูรณ์นะฮะถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ยัง เห็นชัดเจน งดงามคลาสสิกคนที่ชอบพระในเจดีย์บางขุนพรหม จะชอบพระที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ ต้องมีที่กรุต้องมี รอยยับรอยย่นมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะ ถ้าเห็นบ่อยๆก็จะชำนาญ
อืม
พระแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายแต่ทำฟอร์มยากนะฮะ อันนี้เรามาดูว่า โอไปกี่เม็ด ก็จำแนกไม่ออกเพราะว่า
<laughs> เรา เราจะนับได้ไหมเนี่ยข้าวปูนบัง
เพราะว่ามีที่กรุฮะ
เสียดายก็เสียดาย
ครับ
อืม
มีนี่เนี่ยนะมันปวด
มีกรวดขึ้นให้เห็นด้วยอ่ะ
ใสๆ
ก็ที่กรุนี่ก็มีหลายอย่างลงไปเกาะจับติด
อ่า
เพราะเขาแช่น้ำแช่แล้วก็มีน้ำท่วมด้วย
ที่ดินขี้ทรายขี้ฝุ่นขี้ผงเศษไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ยไปเกาะจับ
ค่ะ
นะครับ
ช่วงปีสองสี่แปดห้าที่
ใช่ที่น้ำท่วมใหญ่ นี่ สวยนะคะองค์นี้สวย
ส่วนด้านหลัง ก็ปั๊มตาสีน้ำเงินเหมือนกัน อันนี้สีสันก็ค่อนข้างจะเลอะเลือนแล้ว เพราะว่าความเก่า แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา พระในเจดีย์ น่าจะมีหลายหมื่นองค์ที่ยังดีๆอยู่ ดังนั้น การปั๊มก็ต้องมีตาปั๊มหลายอันมีคนปั๊มหลายคน
ใช่ค่ะ
บางองค์ก็ปั๊มได้ปานีตตาเจดีย์อยู่กลางพระ
บางองค์ก็ขอบขอบ
งดงาม บางองค์ก็ไม่ได้เรื่องนะก็แล้ว
ขอบขอบคืบคืบ
ก็แล้วแต่คนปั๊มนะว่าจะเป็นอย่างไร พระ ของ เจ้าคุณภาพที่เอาขึ้นไป
ค่ะ
ตาวัดส่วนมากเจดีย์จะชนขอบ
ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่า จงใจทำตาวัดลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้เราต้องเป็นข้อสังเกต
อันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่กันได้มา เจดีย์จะชน ชนเลย
ของ เจ้าคุณภาพที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราต้องมาดูที่เนื้อพระ
มันต้องดูเนื้อพระ
อันนี้ภาพก็เหมือนไอ้นี่เหมือนองค์ที่แล้วนะคะก็แต่แต่ก็ยังไม่ไม่เยอะเท่าองค์ที่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ก็โอเคแหละยกยุบย่นแยก
อันนี้เป็นสีอะไรเนี่ย
ครบ น้ำเงิน
อ่าแสดงว่า
หมึกหยด
แสดงว่าการเก็บพระเนี่ย จะเก็บสะสมไว้เป็นกอง
กองไว้เขากองไว้อยู่ในหีบค่ะ
อ่าแล้วก็มี แล้วก็น้ำหมึกก็เลยเปื้อน
ใช่
นะ ก็บ่งบอกว่าเป็นพระที่มีจำนวนเยอะ
ข้างล่างก็ป่นหมดแล้วอะ
อืม นี่โชคดีนะที่ไปได้มาจำนวนเยอะขนาดนี้
พอสมควรนะคะแล้วได้มาทั้งกุเก่า
อืม
และกุใหม่
มาทั้งหีบว่ะคือ
มาทั้งหีบค่ะ
ขายหีบด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะมันมันจะมีทั้งปั๊มตาทันและไม่ทันในวันนั้นนะคะก็ได้มาทั้งทั้งคู่คือกันได้มาทั้งคู่ดีกว่า
แต่ ที่เราต้องยึดก็คือองค์ไหนที่มีตาเจดีย์ก็
ก็คือเป็นกลุ่มใหม่
ใช่ถ้าไม่มีก็ตีเป็นเก่า
ที่เราแยกกันแบบนี้เนาะ
ง่ายดี
ใช่ค่ะง่ายๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆ
โอเคนะพระองค์นี้สวยงามมาก
สวยงามค่ะก็อย่าลืมนะคะน้องกันฝากงานประกวด วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะหลังตรุษจีนเราเจอกันนะคะวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ไปรษณีย์แจ้งวัฒนะนะคะ
ห้องอะไร
ห้องแสตมป์ทอง <laughs> ตัดบนย้ำจังห้องแสตมป์ทองนะคะรอบนี้
มี มีโต๊ะขายพระไหม
มีค่ะโต๊ะโต๊ะโต๊ะแดงก็ติดต่อได้ที่น้องกันนะคะก็รอบนี้น้องกันขึ้นเป็นสามร้อยบาทของโต๊ะแดงนะคะเท่ากับเครื่องตรวจมวลสารเลย
อาหารเครื่องดื่ม
อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานนะคะก็ กินอิ่มอ่ะ
อืม
กินกินอิ่มนะคะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่คือ เราเราเลี้ยงดูปูเสือท่านอย่างดีนะคะขอแค่ท่านมา
ครับ
ในงานประกวดของเรานะคะน้องกันก็ยังเอาในส่วนของกรรมการที่ให้ความรู้ในส่วนของเครื่องพันเอ็กเครื่องตรวจมวลสารนะคะแล้วก็กรรมการกิตติมศักดิ์ที่เข้ามาร่วมงานในงานวันที่ยี่สิบห้าหลายๆท่านนะคะงานดีนะคะมีมาตรฐานกรรมการทุกท่านมีชื่อเสียงทุกคนนะคะแล้วเราก็ไปเจอกันนะคะที่วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ไปรษณีย์นะคะแจ้งวัฒนะเรานี่เองนะคะ เราเจอกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์